สวัสดีครับ วันนี้มาหวนคืนซีรีส์ Fallout กันบ้าง แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงเนื้อหาในเกมหลัก แต่จะมาพูดถึงภาคหนึ่งของเกมที่ถูกแคนเซิลไป และบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของมันผ่านหูมาบ้าง และมันก็คือ Fallout Van Buren ทีนี้มาที่คำถามยอดฮิตเลยก็คือ Fallout Van Buren คืออะไร Van Buren ถูกตั้งใจให้เป็นภาคต่อของ Fallout 2 หรือจะพูดให้ถูกก็คือเกมนี้ควรจะเป็น Fallout 3 ก่อนที่จะถูกแคนเซิลไป ซึ่งตัวของมันก็ถูกแคนเซิลไปในปี 2003 เนื่องมาจากปัญหาทางด้านการเงินของทาง Interplay โดยในภาค Van Buren จะเป็นการใช้ Engine แบบ 3D แต่เกมการเล่นจะคล้ายกับ Fallout 1 และ 2 ตัวเกมของ Van Buren จะเกิดขึ้นในช่วงหลังของเกมภาค 2 โดยฝั่ง NCR จะขยายอาณาเขตออกไปทางตะวันออกของเนวาดา เพราะงั้นตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องในแถบแกรนด์แคนยอน ฮูเวอร์แดม และเดนเวอร์ แถมเราจะได้เจอพวกชนเผ่าอย่างเผ่าแบล็กฟุตหรือว่าเผ่าอื่นๆภายใต้ซีซ่าลีเจียน ตัวเอกของเราในภาคนี้จะสามารถเล่นเป็นคนธรรมดา พวกกูลหรือว่า super mutant ได้ ตัวเราจะเป็นนักโทษที่ติดอยู่ที่ฟอร์ตทิเบต โดยที่แห่งนี้ถูกควบคุมโดย AI ที่มีชื่อว่ายูลิซีส ก่อนภายหลังที่ NCR จะบุกมาและเราสามารถหลบหนีได้ ในภาคนี้ยังจะมีตัวร้ายหลักที่ชื่อว่าเพรสเปอร์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แช่แข็งตัวเองมาตั้งแต่ก่อน Great War ซึ่งแผนของเขาคือการเอาโค้ดรหัสนิวเคลียร์มาจาก AI ที่ชื่อว่ายูลิซีส โดยเขามีเป้าหมายที่จะทำลายล้างโลกอีกครั้ง และจงใจให้คนของเขาเป็นกลุ่มเดียวที่เหลือรอด เป็นการรีเซ็ตโลกอีกครั้ง นอกจากนั้นใน Van Buren จะมีระบบ faction แบบที่เราคุ้นชินกันในภาค New Vegas ไล่ไปตั้งแต่ NCR Brotherhood of Steel Caesar Legion หรือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Reservation ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์กู และคอนเซปต์ในภาคนี้ก็จะยังคงพูดถึงผลที่ตามมาของสงคราม การต่อสู้กันเรื่องแนวคิด และศีลธรรมในโลกที่ล่มสลาย ต่อมามาพูดถึงระบบใหม่ๆที่ภาคนี้จะมีบ้างครับ ถึงแม้ว่าระบบพื้นฐานจะเป็นแบบเดิมที่เอามาจากเกมภาค 1 และ 2 แต่ Van Buren ตั้งใจจะให้ quest บางตัวเป็นระบบ Time Base หรือก็คือถ้าเราไม่ทำ quest ตามเวลาที่กำหนด หรือว่ารับ quest แล้วไม่ทำ มันจะทำให้ quest หมดเวลาและล้มเหลว เหมือนกันกับถ้าเรารีบดำเนินเนื้อเรื่อง quest ตัวเก่าบางอันก็จะไม่สามารถทำได้ นอกจากนั้นในภาคนี้ยังมีส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องของ Companion ลองนึกภาพว่าใน Fallout New Vegas เป็นยังไง ก็ต้องบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ Van Buren ต้องการจะทำ ทีนี้เรามาถึงเหตุผลหลักๆว่าทำไมมันถึงถูกแคนเซิลไป เหตุผลหลักอันแรกก็คือทาง Interplay หรือบริษัทแม่ของ Fallout มีปัญหาด้านการเงิน นั่นทำให้ต้องหยุดพัฒนา Van Buren ไป อย่างที่ 2 ก็คือ Fallout ได้ขาย IP ให้กับทาง Bethesda ไปแล้ว นั่นทำให้ Bethesda ก็เอาชื่อของ Fallout มาทำเกมของตัวเอง ซึ่งภายหลังมันก็คือ Fallout 3 นั่นแหละ เหตุผลสุดท้ายก็คือทีม Black Eye Studio ถูกยุบ ทำให้ทีมงานเดิมที่เคยทำเกมหลายคนกระจัดกระจายกันไป บางคนก็ถูกมอบหมายให้ทำเกมอื่น หรือว่าบางคนก็แยกไปตั้งสตูดิโออื่น แต่พนักงานที่ทำเกม Van Buren ส่วนมากก็จะย้ายไปอยู่สตูดิโอที่ถูกตั้งใหม่ ที่เรารู้จักกันดีก็คือ Obsidian แต่ถึง Van Buren จะถูกแคนเซิลไป แต่องค์ประกอบหลายๆอย่างของมันก็ถูกนำมาสานต่อ โดยเฉพาะในเกม Fallout New Vegas อย่าง Caesar Legion ที่ถูกเอามาทำต่อในภาค New Vegas จนเป็นหนึ่งใน faction ที่น่าเกรงขาม นั่นรวมไปถึงตัวของจอชัว เกรแฮมที่ถูกวางไว้ให้เป็นหนึ่งใน companion ของเราใน Van Buren และฉายาเดิมของเขาก็คือ Hangman ตามชื่อของไพ่ทาโร่ ก่อนที่ New Vegas จะจับเขามาทำใหม่ใน DLC Honest Heart และเปลี่ยนชื่อเป็น Birdman หรือแม้แต่ตัวของ Presper ที่เป็นตัวร้ายหลักใน Van Buren ถึงแม้จะไม่ได้เอาตัวละครนี้มาโดยตรง แต่เขาก็เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครดังๆ อย่าง Mr. House หรือว่าตัวร้ายที่ผมชอบที่สุดอย่าง Father Elijah สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปก็ขอทิ้งท้ายไว้ว่า ถึงแม้ Van Buren จะถูกแคนเซิลไป แต่เงาของมันก็ยังคงซ่อนอยู่ใน Fallout ในทุกวันนี้ ถ้าเกิดว่าเกมนี้ไม่ถูกแคนเซิลแล้วก็โฉมหน้าของ Fallout คงจะเปลี่ยนไปคนละแบบกับที่เรามีอยู่ทุกวันนี้อย่างแน่นอน ส่วนสำหรับผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ